กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมหลังจากที่หายไปประมาณ สามสี่ วันนะ <laughs> พอดีไปต่างประเทศไปประเทศญี่ปุ่นมาครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะครับพร้อมให้บริการ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วนะครับผมนี่เลยกลับมาก็เดี๋ยวปล่อยคันนี้เลยนะฮะส่งมอบคันนี้ก็หลายๆคนนะถ้ามองเห็นคันนี้ก็ต้องสงสัยแหละว่ามันเป็น สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม นะสำหรับคันนี้นะฮะคุณผู้ชมเป็นเกรดตัว แซด สี่ประตูตัวเตี้ยสีเทาแลมโบนะฮะสีเทาแลมโบปัจจุบันนะครับในรุ่นนี้ในตัว สองพันยี่สิบสาม ก็ยังมีขายอยู่และมีสีเหมือนเดิมนะครับมีสีเหมือนเดิมนะครับสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่คันนี้นะครับเราจะดูรู้ได้ไงว่าเป็น สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม ต้องบอกว่าถ้าดูจากภายนอกดูไม่รู้แน่นอนนะครับยังไงก็ไม่รู้นะครับต้องดูที่รหัสเจ้าตัวรถอย่างเดียวนะครับก็คือในเล่มสมุดรับประกันก็ได้นะครับผมอะไรพวกนี้นะนะครับเพราะว่าตัว สองพันยี่สิบสอง กับ สองพันยี่สิบสาม ในรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงจะมีเปลี่ยนแปลงก็แต่อย่างเดียวก็คือลายล้อแม็กนะครับลายล้อแม็กนะซึ่งถ้าแม็กเดิมๆอ่ะของตัว แซด ตัวเก่ามันจะเป็นสีทูโทนเนาะเป็นลายนู้นนะครับแต่ว่าแม็กตัวใหม่นะครับตอนนี้รถยังมาไม่ถึงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกทีนึงคันนี้นะครับหลายคนนะครับต้องบอกเลยว่าเป็น สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสอง แล้วก็แม็กเนี่ยลูกค้าให้ผมเปลี่ยนให้เป็นแม็กแต่งนะครับคันนี้เป็น สองพันยี่สิบสอง หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เอา สองพันยี่สิบสาม คืออย่างนี้ครับหนึ่งเลยถ้าเอา สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือลูกค้าก็ต้องรับราคาใหม่นะครับราคาที่แพงขึ้นนะครับลูกค้าก็เลยว่าโอ้ไม่เอาหรอกเพราะในเมื่อมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไอ้เปลี่ยนแปลงแค่ล้อยังไงเขามาเปลี่ยนใส่แม็กแต่งอยู่แล้วเขาก็เลยเลือกเอาตัวนี้แล้วก็ไม่ต้องรอรถนานนะครับมีรถตามฤกษ์เลยเพราะว่าวันนี้นะฮะผมวันที่เจ็ดนะครับลูกค้าก็ได้ฤกษ์วันที่เจ็ดก็รับวันนี้นะครับนี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับก็ดูเป็น สองพันยี่สิบสาม ก็ได้นะครับเนี่ยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ สองพันยี่สิบสาม ก็จะเป็นแบบนี้กระจังด้านบนสีเทาด้านล่างโครเมียมไฟตัดหมอกมีมาเรียบร้อยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะส่วนคันนี้ครับลูกค้าแต่งแบบเน้นใช้งานนะครับแต่งแบบเน้นใช้งานนะครับก็คือไม่ต้องไปลงไปโหลดอะไรนะครับนี่ครับอย่างตัวล้อแม็กนะฮะก็จะเป็น เอส เอส อาร์ สีเทานะครับแล้วก็ใส่ด้วยยาง สองห้าห้าห้า สองห้าห้าทับห้าสิบ นะครับไม่ได้มีการโหลดนะเดิมๆแล้วดูนะครับความสวยความกว้างของล้อแม็กก็ดูสวยขึ้นดูดุดันขึ้นนะครับแม็กใหญ่ขึ้นนะครับยางก็เป็นยางหนาเน้นใช้งานได้นะครับไม่ต้องโหลดนะครับสำหรับคันนี้ก็จะได้รูปทรงที่พอดีพอประมาณนะนี่มันก็จะดูแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายๆยีราฟนิดนึงนะครับแต่อันนี้ไม่ได้โหลดส่วนคันนี้นะคุณผู้ชมติดฟงติดฟิล์มเรียบร้อยกันศาสตร์จานรองมือเปิดข้อมือเปิดนะครับจริงๆมือเปิดตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับก็ใส่ตัวครอบเข้าไปนะครับนี่ล้อหลัง นะครับ เก้าจุดห้า ทั้งสี่ล้อนะครับ ออฟยี่สิบห้า นะสำหรับคันนี้มันก็ อาจจะดูล้นแก้มยางหน่อยนะครับล้นแก้มยางหน่อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คือถ้าเปลี่ยนใส่แม็กแต่งมันอาจจะหนีไม่พ้นเพราะว่าตั้งแต่ใส่แม็กมาไม่เคยเจอคันไหนแม็กหลบเข้าไปในซุ้มได้เลยนะก็มีแต่อยู่ประมาณนี้ นี่ครับแล้วก็ใส่เป็นน็อตไทเทเอานะนี่เผื่อใครอยากได้สเต็ปประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของช่วงล่างเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะช่วงล่างของคันนี้นะคุณผู้ชมดูนะ จะเป็นแหนบอยู่ใต้เพลานะครับเพราะไม่ใช่ตัวยกสูงนะแล้วก็เห็นไหมจะไม่มีการโหลดอะไรเลยและส่วนแหนบนะครับจะเป็นแบบสามแผ่น นะฮะจะเป็นแบบสามแผ่นแบบนี้ก็ให้ความนุ่มนวลนุ่มนวลได้ดี นะ สำหรับตัวนี้ ไฟท้ายนะเป็น แอล อี ดี รุ่นนี้นะครับเออแต่ว่า ไฟ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะคุณผู้ชมผมยังไม่ไม่ไม่คือผมต้องบอกว่า <laughs> ต้องขออภัยจริงๆผมไปประเทศญี่ปุ่นมา สามสี่ วันในช่วงที่รถอ่ะออกแบบออกตัวผลิตภัณฑ์มาแล้วผมมาไม่รู้ว่าไอตัวไฟด้านท้ายเนี่ยมันจะมีเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเพราะว่า อ่ายังไม่ละเอียดในเรื่องข้อมูลนะครับแต่เดี๋ยวยังไงจะดูให้อีกทีนึงแต่ถ้าไฟ สองพันยี่สิบสอง จะเป็นอย่างนี้แต่จากที่เห็นในข้อมูลที่เขาส่งกันคร่าวๆในรายกรุ๊ปนะครับที่เจ้านายไปประชุมมาเนี่ยคือไฟท้ายเนี่ยไม่ได้มีบอกว่าเปลี่ยนฉะนั้นถ้าไฟท้าย สองพันยี่สิบสาม ไม่ได้เปลี่ยน ไฟ สองพันยี่สิบสอง ก็จะเอาไปใช้ใน สองพันยี่สิบสาม ด้วยก็จะเป็นโทนสีแบบเดียวกันในลักษณะแบบนี้ นะครับกันชนท้ายนะครับ นี่สามารถที่จะถอดได้แต่คันนี้ไม่ถอด นะครับเป็นกันชนใช้แบบเหยียบสองสเต็ปเพราะว่าอย่างที่บอกสเต็ปใช้งานสำหรับคันนี้ กล้องมองหลังมีมาให้นะครับกล้องมองหลังนี่มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถกระจกไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่สามมีนะฮะแล้วก็ตัว นี่ครับผม ด้านท้ายด้านหลังที่นั่งนะครับผม บุนุ่มหุ้มหนัง ทำสีเทาตัดสีบรอนซ์นะครับสีดำเป็นโนแบ็กนะครับเงาเงาสวยๆเลยนะเดินได้สีขาวแล้วก็ต้องเออตัวใหม่เนี่ย ผมเห็นเขาบอกว่ามีเรื่องสีเบาะด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงว่าอ่าเป็นสีเบาะแบบไหนในตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่อยๆให้ดูอีกทีนึงในตอนที่รถมาถึง เบาะ ลายเบาะจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย แอร์แถวหลังรุ่นนี้จะมีมานะครับคุณผู้ชมแล้วก็มันสามารถที่จะเปิดปิดลมไม่ให้ออกตรงนี้ได้แต่ไม่สามารถที่จะปรับอุณหภูมิได้นะครับเพราะว่าอุณหภูมิเนี่ยจะขึ้นอยู่กับด้านหน้าอย่างเดียวเลยนะครับจะอยู่กับด้านหน้าถ้าด้านหน้าปรับมาเท่าไหร่ด้านหลังจะมาด้านนั้นแต่ถ้าเรามองว่ามันหนาวเกินไปเราก็ปิดลมไม่ให้ออกได้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จไฟรุ่นนี้มีมานะครับผมแล้วก็เบาะด้านหลังนี่มีสำหรับใส่เอกสารเอกสาร นะครับผ้าห่มผ้าห่มต่างๆที่ หลายๆท่านชอบพกไว้ในรถนะแต่แต่ถ้า ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมุติว่าเราไปหุ้มหนังเนี่ยถ้าสมมุติไม่ได้ออกตัวนี้แล้วเราไปหุ้มหนังเราสามารถสั่งได้นะครับไอ้ทำแบบนี้นะสมมุติเราซื้อรุ่นอื่นนะฮะแล้วไม่ใช่เบาะหนังอยากไปเพิ่มเพิ่ม เบาะหนังนะครับคูแม็กนี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์ติดอยู่เขาบอกว่า วัสดุหนังตัวนี้ครับมันช่วยในเรื่องของทำให้การ ความร้อนของเบาะมันคลายความร้อนได้เร็วขึ้นแล้วก็ไม่ร้อนเท่าเบาะหนังทั่วไปนะครับนี่แผงประตูก็ฟังก์ชันการใช้งานมาครบนะฮะมีกระจกไฟฟ้าขึ้นลงกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้เรียบร้อยหมดพวงมาลัยนะครับเป็นหุ้มหนัง นี่มี cruise control มาให้เอาไว้ล็อกความเร็วฟังก์ชันวิทยุที่พวงมาลัยแล้วครับแล้วก็เดินได้สีขาว ออปชั่นนะครับที่ต้องบอกว่าให้มาในตัว Z ในเมื่อเขาเป็นตัวท็อปที่สุดของรุ่นตัวเตี้ยนะฮะก็จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีมาให้ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้ นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกเกียร์ นะครับเดินหน้าหกเกียร์ถอยหลังอีกหนึ่งเกียร์นะครับนะฮะแล้วก็มีเกียร์ R คือเกียร์ว่าง <laughs> เดี๋ยวบางคนจะบอกเอาแล้วเกียร์ถอยเกียร์ว่างหายไปไหนใช่ไหมนะครับแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะฮะคุณผู้ชมความเย็นพัดลมมีปุ่ม เอ ซี นี่คือตัวนี้เอาไว้เปิดปิดคอมแอร์นะครับไม่ให้ ความเย็นทำงานนะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับจะเป็นเจ็ดนิ้วมาพร้อมกล้องถอยหลังที่ผมพาไปเดินดูข้างหลังเมื่อกี้เนี้ยมันจะมีกล้องมาให้นะครับ นี่กระจกตัดแสงได้นะครับสำหรับตัวกระจกมองหลังแล้วก็ ที่บังแดดนะของรุ่นนี้นะครับผมนี่ มีกระจกมีไฟนะครับไฟจะมีอยู่สองเม็ดมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะไม่ได้มีแค่ฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับคือตรงนี้ผมว่าเขาทำมาดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะมันจะมีแค่ฝั่งซ้ายใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าคนขวาเนี่ยบางทีรถบางคันน่ะคนนั่งเนี่ย นั่งบ่อยมากนั่งบ่อยสุดอยู่แล้วในการขับขี่นั่งบ่อยสุดบางทีแทบด้านซ้ายแทบไม่ได้ใช้เลยเพราะว่าไปคนเดียวนะครับฉะนั้นใส่มาในฝั่งคนขับด้วยเนี่ยผมว่า โอเคอันนี้ดีนะครับดีเลย ไฟส่องแผนที่นะครับมีให้กล่องใส่แว่นตามีให้นะครับ ที่วางแก้วน้ำก็สองฝั่งซ้ายขวาหน้าแอร์ นะครับเก๊ะต่างๆเป็นกดเด้งหมดนะครับมีเก๊ะตรงกลางหนึ่งตรงนู้นแล้วข้างใต้ นะครับรุ่นนี้นะครับถุงลมนิรภัยสองลูกนะครับหรือหนึ่งคู่หน้า นะคุณผู้ชมแล้วก็ นี่ครับ มีส้มพาเข้าห้องแรกก่อน มีเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับสัญญาณการขโมยมีมานะครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าออปชั่นของคันนี้แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้นะฮะยังเป็นปี สองพันยี่สิบสอง อยู่แต่ข้อมูลที่ได้รับมานะณตอนนี้ที่ยังไม่เห็นตัวจริงนะครับก็คือจะมีเปลี่ยนแค่ ลายล้อแม็กในในรุ่นของเดิมๆนะซึ่งอ่ะมีรถจอดอยู่พอดี นี่ถ้าแม็กเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้ นะครับถ้าแม็กเดิมๆมันจะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวเรามารอดูแม็กตัวใหม่อีกทีหนึ่งว่า ในเมื่อเขาเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนมาเป็นลายที่มันเป็นประมาณไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่เห็นเหมือนกันแต่ยึดออปชั่นตามที่ผมรีวิวเจ้าคันนี้ได้เลยเผื่อท่านใดกำลังมองรุ่นตัว Z แบบนี้อยู่อยากใช้งานรุ่นตัว Z แบบนี้อยู่นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยละกันแล้วก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าเซลต้นครับคืออยากให้เซลต้นลงโปรโมชั่นเงินดาวก็บอกไว้เลยว่าแบบนี้ก็ดาวประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทพร้อมแม็กแต่งก็ออกรถได้นะครับของเรานะครับในรถยนต์ทุกๆรุ่นเราสามารถทำดาวเริ่มต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้หมดทุกรุ่นแม้กระทั่ง มิวเอ็กซ์ ในราคาล้านกว่าบาทนะครับนะไม่ต้องเป็นกังวลนะมาจัดไฟนงไฟแนนซ์ได้นะครับผ่านง่ายผ่านยากนะครับเดี๋ยวเราช่วยกันดูช่วยกันดันนะครับผมโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ